ครับพามาทำความรู้จักกับ ไม้โชว์ใบประเภทหนึ่งครับ มังกรแดงครับ นี่คือต้นมังกรแดงครับ ผมนำมาปลูกใส่กระถางไว้ ต้น เมื่อก่อนผมใส่เป็นกระถางเล็กครับ ตอนนี้คือ มีกระถางใหญ่ก็เลยนำมาใส่กระถางใหญ่มันก็เลยเติบโต ที่เรียกมังกรแดงเพราะว่าใต้พื้นใบจะสีแดง ออกสีแดงครับ เป็นไม้ประเภทโชว์ใบ สดใสครับ ข้างบนของเขา จะสีเข้มหน่อยหนึ่ง สีเข้มครับข้างบน นี่เป็นกระถางใหญ่ผมนำมาใส่กระถางใหญ่ไว้ จากกระถางไม้แขวน ผมนำมาเป็น กระถางใหญ่ ขยายพันธุ์ได้ง่ายครับ โดยการปักชำธรรมดา ไม่ตาย มังกรแดงครับ ชื่อ ผมเรียกว่ามังกรแดงเพราะว่า ใต้ใบเขาจะเป็นสีแดง ใต้ใบเขาจะเป็นสีแดงหมด ตอนนี้ลำต้น อวบใหญ่เลย สมบูรณ์ ต้นฝน เชียงใหม่เมื่อก่อนฝนตกครับ 2-3 วันก่อน นี่ครับผมนำมาปลูกไว้ ใส่กระถางใหญ่ สมบูรณ์ดีครับ เราจะนำมาปลูกในกระถางแขวนก็ได้นะครับ นี่ผมแยกออกมานำมาปลูกในกระถางแขวน เนี่ยใต้ท้องใบจะสีแดงเขาถึงเรียกว่ามังกรแดง เป็นพันไม้โชว์ใบครับ สวยงามครับ นี่ใส่ กระถางเล็กครับกระถางแขวนไว้ ปลูกง่ายครับ ปักชำธรรมดาครับ หักกิ่งแล้วก็ปักชำชำชำ สำหรับคนที่ชอบ ไม้ใบนะครับไม้ใบสี มังกรแดงครับ พันไม้ที่น่าสนใจครับ ชื่อมังกรแดงชื่อดีครับ ปลูกง่ายครับ ใบสวย ลักษณะใบเป็นแบบนี้นะครับ สวยครับใบ มังกรแดงครับ